บางบางคนก็ยังตำหนิอยู่ว่ากิริยาท่านไม่เหมาะสมกับความเป็นพระ เป็นพระหาเงินขนาดนี้สะสมไว้เพื่อจะไปทำอะไรหรือเปล่าคือคือมันเยอะมาก
อือฮึ
แต่แต่ในมุมของคนที่เป็นลูกศิษย์มันเห็นไง
ใช่
ถูกไหม
แล้วด้วยเรื่องคำว่ากิริยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เอาจริงๆนะการมาที่วัดเนี่ยทำให้เปิดมุมมองตรงนี้เหมือนกันนะพี่เอฟ
อ่า
คือเราก็มองเหมือนคนที่คนอื่นที่เขามองเหมือนกันเพราะว่ากรอบในสังคมใช่ไหมเขาบอกว่าอ่าต้อง
อ่า
แบบนี้แบบนี้ต้องงามหรืออะไรต่างๆนะนะคำพูดคำจาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่การที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยทำให้ได้เรียนรู้ตัวหนึ่ง ภายนอกภายใน
อืม
ภายภายนอกภายในยังไง ภายในเนี่ย หลวงตาท่านสำรวมคือไม่ได้ส่งจิตออกนอกละ
อืม อืม
ไม่แต่แต่กิริยาต่างๆมันเป็นธรรมชาติแต่แต่อีกแบบนึงคือ ทำภายนอกก็คือทำภายนอกให้สวยเดินให้งามพูดจาให้งามแบบเนี้ยแต่ภายในยังตำหนิอยู่ภายในยังส่งออกอ่ะ มันมันเลยทำให้เห็นตรงนี้ว่ามันคนละเรื่อง
อืม
โอ้
คนละโลก
ใช่